แฟรนไชส์โต้งขนมจีนน้ำยาปู รสชาติใหม่ไทยแท้ที่เป็นตัวเอง โต้งขนมจีนน้ำยาปูร้านดังในออนไลน์สามารถสร้างยอดขายได้ถึงหลักล้านต่อเดือน จึงต่อยอดเปิด 3 สาขาในระยะเวลาเพียง 3 ปี น้ำยาปูสูตรเข้มข้นเผ็ดกำลังดี เนื้อปูเป็นก้อนๆ เสิร์ฟมาพร้อมขนมจีนเส้นสดหลากสีที่ทำมาจากธรรมชาติ เมนูหอยจ้อปูเนื้อปูแน่นๆ ผัดกะเพราก้ามอ่อนปู ทอดมันกุ้ง ลูกชิ้นปลาเยาวราช และพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน ทุกเมนูทางร้านใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบที่ดี สดใหม่ส่งตรงจากแพสุราษฎร์สู่ครัวโต้งทุกวัน จุดเด่นของแฟรนไชส์คือการสร้างระบบที่ยั่งยืน เราเป็นร้านแรก ๆ ที่ลูกค้าสามารถสั่งอาหารล่วงหน้า จ่ายเงิน รอรับอาหารตามวันเวลา เป็นอาหารคุณภาพที่มีรสชาติเลียนแบบไม่ได้ เทคนิคเฉพาะ ราคาย่อมเยาวกว่าเข้าห้าง เราเป็นธุรกิจเน้นส่งต่อลูกหลานให้อยู่ยาว ไม่ตายไปแบบอาหารตามกระแสก๊อปปี้ไม่ได้ เน้นที่กลุ่มผู้มีรายได้สูง ไม่มีปัญหาการจ่ายเงิน เมนูอาหารทานได้ทั้งครอบครัวทุกวัย เราจะรับแฟรนไชส์ไม่เยอะเพียง 1 สาขาต่อจังหวัด ในกรุงเทพยังรับเพียงไม่เกิน 3 สาขาเท่านั้น เพื่อประโยชน์สูงสุดของแฟรนไชส์ใช้แรงงานคนจำนวนน้อย พื้นที่ไม่ต้องใหญ่fixed cost ต่ำ แผนการตลาดและทิศทางของธุรกิจ เน้นลูกค้าผูกประจำ ฐานลูกค้าทานต่อเนื่อง เจ้าของธุรกิจเรามีสื่อออนไลน์ทุกช่องทาง วิเคราะห์ตลาดในจุดของ location ลูกค้า ปรับกลยุทธ์เฉพาะร้านมีเครื่องมือกระตุ้นยอดขาย เทคนิคดึงลูกค้าเข้าร้านมีรายได้จากหลายทาง มานั่งทานที่ร้านสั่งกลับบ้านโดยร้านส่งให้โดยตรง กดแอป Delivery มีสินค้าที่สามารถทำทานเองได้ที่บ้าน มีสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่เก็บได้นานไม่เน่าเสีย เก็บลูกค้าได้ทุกกลุ่มรวมถึงจัดส่งได้ทั่วประเทศ งบการลงทุนแฟรนไชส์มูลค่า 400,000 บาท สัญญา 2 ปี รูปแบบของร้านเป็นตามขนาดของพื้นที่เป็นหลัก ดูแลการตกแต่งให้ครบวงจร ซื้อเฉพาะวัตถุดิบหลัก ส่วนอื่นๆ สามารถซื้อได้ตามมาตรฐานเดียวกับของแฟรนไชส์เพื่อกำไรที่มากของลูกค้าเอง ระยะเวลาคืนทุน 6 เดือน พิเศษลงทุนแฟรนไชส์วันนี้ รับส่วนลดมูลค่า 50,000 บาททันที สนใจแฟรนไชส์โต้งขนมจีนน้ำยาปูโทร 095 932 6592 Line ID @โต้งน้ำยาปู Facebook โต้งขนมจีนน้ำยาปู